อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ ท่านนบีอัยยูบถูกกล่าวครั้งแรกในคัมภีร์อัล quran ในซูเราะห์อันนิสาอายะที่หนึ่งร้อยหกสิบสามมีใจความว่าแท้จริงเราได้มีโองการแก่เจ้าเช่นเดียวกับที่เราได้มีโองการแก่นูฮ์และบรรดานบีหลังจากเขาและเราได้มีโองการแก่อิบรอฮีมและอิสมาอิลและอิสฮากและยากูบและอัลอัสบาตและอีซาและ Ayub และยูนุสและฮารูนและสุไลมานและเราได้ให้ซะบูรแก่ดาวูด ในคัมภีร์อัล quran ได้ระบุอย่างชัดเจนว่านบีอัยยูบไม่เคยสูญเสียศรัทธาต่ออัลลอฮ์เลยและยังคงปฏิบัติอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์เรื่อยมาดังที่คัมภีร์อัล quran ซูเราะห์อัลอัมบียะห์อายะที่แปดสิบสามพระองค์ทรงตรัสว่าและจงรำลึกถึงเรื่องราวของอัยยูบเมื่อเขาได้ร้องเรียนพระเจ้าของเขาว่าแท้จริงข้าพระองค์นั้นความทุกข์ยากได้ประสบแก่ข้าพระองค์และพระองค์เท่านั้นเป็นผู้ทรงเมตตายิ่งในหมู่ผู้เมตตาทั้งหลาย อิบนุกะซีรได้เล่าเรื่องราวของนบีอัยยูบว่าท่านเป็นคนที่ร่ำรวยมากมีที่ดินมากมายมีสัตว์และมีบุตรจำนวนมากซึ่งทั้งหมดนั้นได้สูญเสียไปต่อมาท่านก็ได้ถูกทดสอบด้วยโรคผิวหนังซึ่งเป็นการทดสอบจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ท่านก็ยังคงแน่วแน่และอดทนจนกระทั่งในที่สุดอัลลอฮ์ก็ทรงบรรเทาโรคร้ายแก่ท่าน มีรายงานจากนักวิชาการอิสลามในยุคแรกๆที่ระบุว่าท่านนบีอัยยูบสืบเชื้อสายมาจากชาวโรมันท่านนบีอัยยูบสืบเชื้อสายมาจากอัลอิสบุตรชายของนบีอิสฮากอะลัยฮิสสลามและมีนักตัฟซีรที่ให้ลำดับวงตระกูลของท่านนบีอัยยูบทั้งหมดสืบเชื้อสายมาจากท่านนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามผ่านอัลอิสบุตรชายของท่านนบีอิสฮากและมะกอมของนบีอัยยูบอยู่ในภูเขากอรอห์ทางตอนใต้ของประเทศโอมานส่วนสถานที่ที่ท่านนั้นได้รับความเจ็บปวดผ่านความเจ็บปวดมาได้จากอาการป่วยอยู่ที่ที่อุรฟาที่อยู่ทางตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศตุรกีนะครับ เรามาดูเหตุการณ์สำคัญในชีวิตของศาสดาท่านนี้นะครับความเป็นอยู่ของท่านนบีอัยยูบอะลัยฮิสสลาม ท่านนบีอัยยูบดูแลควบคุมเอาใจใส่กิจการของตนอย่างขยันขันแข็งด้วยตัวของท่านเองทั้งในทุ่งนาในสวนบรรดาผู้รับใช้ คนงานทั้งหลายก็ต่างทำงานกันอย่างขยันขันแข็งตลอดเวลา เพราะมีเจ้านายอย่างท่านนบีอัยยูบอะลัยฮิสสลาม ผู้ที่มีความเมตตาเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ภรรยาของท่านก็ขยันขันแข็งเช่นกัน ทำหน้าที่โม่แป้งเพื่อทำอาหาร บรรดาลูกๆก็ช่วยกันทำงานอย่างมีความสุข ส่วนบรรดาลูกชายของท่านนบีอัยยูบอะลัยฮิสสลาม ก็แบกอาหารเต็มบ่าเพื่อตามหาส่งมอบให้กับบรรดาผู้ยากไร้ในหมู่บ้านลูกจ้างคนงานก็ทำงานกันอย่างมีความสุข ท่านเป็นผู้ที่มีความนอบน้อมถ่อมตน ขอบพระคุณต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างมากเลยทีเดียว ท่านได้ทำการเชิญชวนผู้คนทั้งหลายไปสู่คุณงามความดี และพยายามยับยั้งพวกเขาให้ละเว้นจากการทำความชั่วทุกชนิด ท่านนบีอัยยูบจึงเป็นที่รักของคนโดยทั่วไป เพราะท่านเป็นผู้ที่มีศรัทธาในอัลลอฮ์ ขอบพระคุณต่อพระองค์ในสิ่งที่เขาได้มาจากพระองค์ และศาสดาท่านนี้ยังเป็นขวัญใจของมหาชน เพราะท่านคอยช่วยเหลือพวกเขาอยู่ตลอด ไม่ขาดสาย ไม่เลือกที่รักมักที่ชัง ท่านนบีอัยยูบไม่ถือตัวไม่หยิ่งทะนงกับสิ่งที่เป็นและสิ่งที่มีแม้แต่นิดเดียวนะครับ พี่น้องผู้มีศรัทธาครับ และที่เขามีความยิ่งใหญ่ร่ำรวยมีทั้งตำแหน่งมีสมบัติมีปศุสัตว์เต็มทุ่งมีลูกหลานมากมาย ซึ่งถ้าเขาจะใช้ชีวิตแบบที่ไม่ต้องลำบากไม่ทำงานหนักก็ย่อมทำได้นะครับ แต่ท่านนบีอัยยูบอะลัยฮิสสลามกลับเลือกที่จะทำงานทั้งหนักทั้งเบาไม่ว่างเว้นมีความขยันขันแข็ง และก็มีศรัทธาที่มั่นคงต่ออัลลอฮ์ส่วนภรรยาก็ทำงานอยู่ในบ้านตลอดเวลาเป็นแม่บ้านที่ดีของสามีจู่ๆนะครับเอาพี่น้องผู้มีศรัทธาครับ เรื่องราวที่ไม่คาดฝันก็ได้เกิดขึ้น บททดสอบที่มีความยิ่งใหญ่มหาศาลก็ได้ลงมาสู่โลกดุนยาประสบแก่ศาสดาท่านนี้ ขณะที่ชีวิตนั้นดำเนินไปอย่างมีความสุขราบรื่น ทุกสิ่งทุกอย่างดูสงบเรียบร้อย ความสันติได้มาบังเกิดแก่หมู่บ้านของศาสดาอัยยูบอะลัยฮิสสลาม การสรรเสริญที่ไม่ขาดสายต่อพระองค์อัลลอฮ์ ท่านนบีอัยยูบทำการสุญูดและเคารพภักดีต่อพระองค์อยู่อย่างสม่ำเสมอ อีกฟากหนึ่งก็คือเรื่องราวของทูตบนสวรรค์มาลาอิกะห์ของอัลลอฮ์ได้พูดคุยกันสนทนากันเกี่ยวกับบุคคลที่มีความดีงามที่ยิ่งใหญ่บนโลกดุนยานี้ บรรดามาลาอิกะห์ได้กล่าวถึงท่านนบีอัยยูบอะลัยฮิสสลาม แต่ถึงกระนั้นก็ตามช่วงเวลานั้น อิบลิสซึ่งเป็นมารร้ายที่คอยล่อลวงให้มนุษย์ทั้งหลายนำไปสู่การกระทำความชั่วต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ยินสิ่งที่บรรดามาลาอิกะห์สนทนากัน มันจึงเกิดความรู้สึกไม่พอใจต่อท่านนบีอัยยูบ จึงได้ขอต่อพระผู้เป็นเจ้าพระองค์อัลลอฮ์ขอให้มันนั้นได้ทดสอบมนุษย์คนนี้เกี่ยวกับการศรัทธาและการทำความดีของเขา หากเขาขาดสิ่งนั้นไปแล้ว เขาจะยังเป็นคนดีที่มีศรัทธาต่ออัลลอฮ์หรือไม่ หากเขาสูญเสียสิ่งนั้นไปแล้ว เขาจะยังคงมีความศรัทธาที่มั่นคงแน่นแฟ้นอยู่ในหัวใจ และปฏิบัติทำความดีต่อไปหรือไม่ นี่คือบททดสอบที่พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงอนุมัติให้อิบลิสไปกระทำสิ่งที่มันต้องการได้ มีอยู่วันหนึ่งนะครับ เรื่องราวไม่คาดฝันก็ได้เกิดขึ้นในครอบครัวของท่านนบีอัยยูบอะลัยฮิสสลาม ทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านสามารถดลบันดาลมาได้ ก็มาอยู่ตรงหน้าของท่านแล้ว ชีวิตที่มีความสะดวกสบายที่สุดก็อยู่ตรงหน้าท่านแล้ว ท่านมีทั้งเกียรติยศ มีชื่อเสียง มีเงินทอง มีที่มีทาง มีคนรับใช้นี่คือสิ่งที่มนุษย์ทั้งหลายล้วนใฝ่ฝันอยากจะมีเช่นนั้น แต่จู่ๆก็มีคนงานคนหนึ่งวิ่งหน้าตาตื่นเข้ามาพร้อมกับร้องตะโกนด้วยน้ำเสียงอันดังว่าเจ้านายครับ นบีของอัลลอฮ์ครับ ท่านนบีอัยยูบได้ถามว่าเกิดอะไรขึ้นหรือ คนงานคนนั้นก็ได้บอกว่ามันฆ่าหมดเลย ฆ่าทุกคนที่เป็นเพื่อนๆของผมที่ดูแลฝูงสัตว์ตลอดจนชาวนาชาวสวนทั้งหมด ถูกพวกมันฆ่าหมดจนเลือดนองแผ่นดิน ท่านนบีอัยยูบสงสัยจึงถามว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรกัน คนงานได้ตอบว่ามีกลุ่มขโมยบุกเข้ามาแล้วสังหารผู้คนทั้งหมด จากนั้นมันก็ยึดเอาสิ่งที่เรามีไปทั้งหมดเลยครับ ท่านนบีอัยยูบอะลัยฮิสสลามได้กล่าวถ้อยคำนี้ซ้ำไปซ้ำมา เราเป็นกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮ์และเราก็กลับสู่พระองค์ ซึ่งแท้จริงอัลลอฮ์ทรงมีประสงค์ที่จะทดสอบท่านนบีอัยยูบอะลัยฮิสสลาม และเป็นการพิสูจน์ให้อิบลิสได้เห็นว่ามันไม่สามารถทำอะไรแก่ผู้ที่มีศรัทธาที่แน่นแฟ้นได้ ในวันต่อมาก็เกิดสายฟ้าฟาดลงมาจากฟากฟ้า ชาวนาคนหนึ่งที่ยังมีรอยสายฟ้าไหม้อยู่ที่เสื้อผ้าของเขา ชาวนาได้ร้องส่งเสียงตะโกนมาเพื่อให้ท่านนบีอัยยูบได้รับทราบ ท่านนบีอัยยูบจึงได้ถามว่าเกิดอะไรขึ้น ชาวนาคนนั้นได้ตอบว่าไฟครับ ไฟลุก ท่านนบีอัยยูบจึงถามว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไร คนงานก็ได้ตอบว่าทุกสิ่งถูกไฟไหม้หมด ไม่มีอะไรเหลืออยู่เลย โดยมีภัยพิบัติเกิดขึ้น เกิดฟ้าผ่า แล้วไฟก็ลุกไหม้ไร่สวนไร่นา จนกลายเป็นเถ้าถ่านไปในพริบตา โอ้นบีของอัลลอฮ์เพื่อนของผม ทุกคนก็โดนไฟเผาไหม้ จนตายหมด ไม่เหลือสักคนเดียว ยาอัลลอฮ์ ซึ่งภรรยาของท่านนบีอัยยูบอะลัยฮิสสลามได้กล่าวขึ้นว่า นี่เป็นเคราะห์ร้ายอันใดกันที่มาเกิดครั้งแล้วครั้งเล่า จนไม่มีอะไรเหลือเลย ท่านนบีอัยยูบจึงได้กล่าวกับภรรยาว่า นี่เธอจงอดทนไว้ นี่คือพระประสงค์ของอัลลอฮ์ ภรรยาที่มีนามว่ารอห์มะห์ก็ได้กล่าวว่า นี่เป็นพระประสงค์ของอัลลอฮ์กระนั้นหรือ ท่านนบีอัยยูบจึงได้ตอบว่า ใช่ มันเป็นพระประสงค์ของอัลลอฮ์ มันมาถึงแล้วที่อัลลอฮ์จะทรงทดสอบ ไม่มีนบีคนใดสักคนเดียว นอกจากว่าอัลลอฮ์จะได้ทรงทดสอบหัวใจของเขาดู ตอนนี้ก็สูญเสียหลายสิ่งหลายอย่างไป ท่านได้ทอดสายตามองยาวขึ้นไปยังฟากฟ้าและพูดด้วยน้ำเสียงแผ่วเบาอย่างนอบน้อมว่า โอ้พระเจ้าของข้า ขอพระองค์ทรงได้โปรดให้ข้าพระองค์มีความอดทนด้วยเถิด และในวันนั้นท่านนบีอัยยูบอะลัยฮิสสลามก็ได้ออกประกาศให้บรรดาลูกจ้างคนรับใช้ทั้งหมดที่ยังเหลืออยู่ในบ้านของท่านกลับไปอยู่กับครอบครัวของตนแล้วหางานใหม่ทำในวันที่สามก็เกิดเหตุการณ์ที่หนักหนักจนหัวใจของท่านนั้นแทบจะแหลกสลายลูกชายของท่านนบีอัยยูบอะลัยฮิสสลามรวมไปถึงลูกสาวของท่านต้องตายกันอย่างหมดสิ้นในฉับพลันในขณะที่พวกเขานั่งร่วมวงกันเพื่อรับประทานอาหารยาอัลลอฮ์บ้านได้พังลงมาทับบรรดาลูกๆของท่านนบีอัยยูบทั้งหมดเสียชีวิตในพริบตานี่คือบททดสอบที่หนักหน่วงของผู้เป็นพ่อและผู้เป็นแม่การทดสอบที่หนักขึ้นทุกวันจนถึงขั้นทดสอบในร่างกายของท่านนบีอัยยูบซึ่งท่านได้ล้มป่วยลงด้วยโรคร้ายเขาได้กลายสภาพจากเป็นคนที่มีความสง่างามเป็นบุรุษที่มีความงามเพียบพร้อมไปด้วยทุกสิ่งทุกอย่างในวันนี้กลายเป็นคนที่น่ารังเกียจขยะแขยงนี่คือบททดสอบที่ยิ่งใหญ่และใครก็ตามที่ผ่านไปได้เขาจะได้รับสิ่งที่ดีงามเป็นการตอบแทนอินชาอัลลอฮ์ใครที่เห็นท่านนบีอัยยูบในเวลานี้ก็ต้องหนีให้พ้นเพราะไม่มีใครอยู่ด้วยนอกจากภรรยาของท่านที่ยังคงเป็นภรรยาที่ดีเสมอมาบ้านที่เคยอุดมสมบูรณ์ก็กลายเป็นบ้านที่รกร้างว่างเปล่าไม่มีสมบัติไม่มีลูกๆไม่มีที่อยู่อาศัยไม่มีคนรับใช้และยังไม่มีสุขภาพที่ดีอีกด้วยท่านนบีอัยยูบได้พร่ำสอนภรรยาว่านี่คือพระประสงค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องยอมจำนนต่อพระบัญชาของพระองค์ ความรู้สึกที่หดหู่ของสองสามีภรรยาในเวลานี้ความหดหู่ได้ย่างกรายเข้ามาที่ไม่รู้จะหันไปทางไหนท่านนบีอัยยูบก็มักจะขอดุอาต่ออัลลอฮ์อยู่อย่างสม่ำเสมออัลฮัมดุลิลละห์และท่านยังได้พร่ำสอนภรรยาของท่านว่านี่คือพระประสงค์ของอัลลอฮ์จำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องยอมจำนนต่อพระบัญชาของพระองค์นี่คือแบบอย่างของผู้ที่พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงโปรดปรานนะครับชัยฏอนที่คอยยั่วยุเพื่อให้ท่านนบีอัยยูบเกิดความสั่นคลอนในหัวใจมันได้พยายามหลอกล่อทุกวิธีทางเพื่อให้ท่านนบีอัยยูบนั้นหันไปหาสิ่งอื่นนอกจากพระองค์โอ้พี่น้องผู้มีศรัทธาครับในช่วงเวลาที่แสนจะอ้างว้างในช่วงเวลาที่ไม่เหลือสิ่งใดเลยบางคนนะครับก็มักจะหันเหออกไปจากการศรัทธาที่ถูกต้องบางคนก็เลือกที่จะไปยึดติดกับสิ่งอื่นบางคนก็เลือกที่จะหันเหออกจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโอ้พี่น้องครับนี่คือบาปใหญ่ที่เราไม่ควรอย่างยิ่งที่จะผินหลังให้แก่อิสลามบรรดาพี่น้อง muslim ทั้งหลายเมื่อเรารู้สึกว่าจิตใจของเราห่อเหี่ยวรู้สึกหดหู่กับชีวิตรู้สึกว่าเราสูญเสียสิ่งต่างๆไปเรื่อยๆสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างไปโอ้พี่น้องครับให้นึกถึงท่านนบีอัยยูบอะลัยฮิสสลามท่านได้สูญเสียสิ่งสำคัญที่เบาที่สุดไปจนกระทั่งสิ่งสำคัญที่หนักที่สุดนะครับเพราะว่าท่านนบีอัยยูบนั้นได้สูญเสียทรัพย์สินทรัพย์สมบัติทั้งหมดของท่านไปก่อนต่อมาก็ได้สูญเสียบรรดาลูกๆเปรียบเสมือนยอดดวงใจผู้เป็นพ่อของผู้เป็นแม่ หัวใจก็แทบจะแหลกสลายแล้ว ต่อมาท่านก็ได้สูญเสียสุขภาพกายไปอีก แต่สิ่งที่ท่านยังคงหลงเหลืออยู่ก็คือสุขภาพใจ การอีหม่านศรัทธาที่ยังคงหนักแน่น ทำให้ท่านสามารถก้าวพ้นความทุกข์ระทมที่อยู่ในใจได้ แม้จะสูญเสียสุขภาพที่ดีไป แต่หัวใจของท่านไม่เคยสูญสิ้นไปจากการศรัทธาต่ออัลลอฮ์ นี่คือท่านนบีอัยยูบอะลัยฮิสสลาม และท่านก็ได้ขอความคุ้มครองต่อพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้รอดพ้นจากการยั่วยุของชัยฏอนมารร้าย ส่วนภรรยาของท่านนบีอัยยูบก็นับได้ว่ามีความอดทนที่เป็นผลมาจากแบบอย่างของสามีนั่นเอง ท่านนบีอัยยูบอดทนได้ ภรรยาก็อดทนได้เช่นเดียวกัน ซึ่งนางได้ทำการปลูกโรงเล็กๆขึ้นหลังหนึ่งในทะเลทรายห่างไกลผู้คน แล้วก็ให้ท่านนบีอัยยูบอะลัยฮิสสลามพักอาศัยอยู่แถวนั้น แต่นางก็ยังคงมีความวิตกกังวลนะครับ เกรงว่าจะเกิดอันตรายแก่ท่านนบีอัยยูบอะลัยฮิสสลามจากสัตว์ร้าย หรือไม่ก็อันตรายจากฝูงสัตว์ที่หลงทาง แต่ในเวลานี้สถานการณ์เช่นนี้ไม่มีทางเลือกใดอีกแล้ว เพราะหันหน้าไปทางใดก็มีแต่ผู้คนรังเกียจ ผู้คนคอยขับไล่ การใช้ชีวิตอยู่ในสภาพเช่นนี้หลายปี แต่ทว่าสองสามีภรรยาก็ยังคงมีความอดทนหนักแน่น อดทนต่อความหิวโหย อดทนต่อความยากลำบากในการใช้ชีวิต ความหวังเดียวที่ท่านนบีอัยยูบกับภรรยามีก็คือความหวังจากความเมตตาของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในระหว่างนั้นที่ท่านนบีอัยยูบป่วยหนักภรรยาก็ไม่แน่นิ่งนะครับ ก็ออกทำหน้าที่หางานตามบ้านต่างๆ เพื่อแลกกับอาหารไว้ประทังชีวิต แต่ทว่าต่อมาเมื่อผู้คนทราบเรื่องราวเกี่ยวกับโรคร้ายที่ท่านนบีอัยยูบผู้เป็นสามีได้พบเจอ บรรดาผู้คนชาวบ้านในละแวกนั้นก็เลิกจ้างภรรยาของท่านนบีอัยยูบอะลัยฮิสสลาม และไม่ต้อนรับนางอีกเลย แต่ถึงจะเป็นเช่นนี้ก็ตามนะครับ สุภาพสตรีผู้ยิ่งใหญ่ท่านนี้ก็ไม่เคยยอมแบมือขอใครเลยนี่คือความเข้มแข็งของผู้หญิงที่ผู้ชายหลายคนอาจจะไม่รู้นะครับ ทั้งคู่ต้องตกอยู่ในสภาพยากจนข้นแค้นอย่างสาหัส และสุดท้ายนะผู้เป็นภรรยานางได้หาทางออก โดยที่นางนั้นตัดผมของนางบนศีรษะ เพื่อแลกซื้อขนมปังไว้ประทังชีวิต ครั้นเมื่อนางกลับมาถึงที่พัก นางได้มอบขนมปังให้กับผู้เป็นสามีก็คือท่านนบีอัยยูบอะลัยฮิสสลาม และเมื่อท่านนบีอัยยูบทราบเรื่องที่นางได้ทำลงไป ท่านนบีอัยยูบก็รู้สึกโกรธและไม่ยอมรับประทานขนมปังนั้นเลย และท่านนบีอัยยูบก็ได้สาบานว่าจะเฆี่ยนตีนางในเรื่องดังกล่าวถึงร้อยครั้งด้วยความโกรธในสิ่งที่นางได้ทำลงไป โอ้พี่น้องครับ ในส่วนนี้นะครับ เป็นเรื่องยากที่นางผู้เป็นภรรยาจะตัดสินใจได้นะครับ เพราะว่าถ้าไม่ทำเช่นนั้นเนี่ย นางก็ไม่รู้จะไปหาหนทางใด ในขณะนั้นเนี่ยภรรยาของท่านนบีอัยยูบก็เคยขอต่อท่านนบีอัยยูบหลายครั้งนะครับ ให้ท่านนบีอัยยูบทำการขอดุอาต่อพระองค์อัลลอฮ์ให้พ้นจากบททดสอบนี้เสียที เพราะเป็นการทดสอบที่นานเกินไป โอ้พี่น้องครับ ท่านนบีอัยยูบก็ละอายใจที่จะขอความเมตตาจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะการที่ท่านได้รับความสุขสบายมาถึง แปดสิบ ปีโดยประมาณนะครับ ท่านล้มป่วยประสบกับความยากลำบากเพียง สิบแปด ปี ซึ่ง แปดสิบ กับ สิบแปด เป็นระยะเวลาที่ห่างกันมาก นบีของอัลลอฮ์มีความอดทนขนาดไหนครับ และนี่ก็คือเรื่องราวส่วนหนึ่งของท่านนบีอัยยูบอะลัยฮิสสลามนะครับ ซึ่งเป็นนบีท่านหนึ่งที่มีศรัทธาที่หนักแน่นและมั่นคง อดทนต่อความทุกข์ยากลำบาก แม้ในยามที่ท่านสบาย ท่านก็ไม่เคยลืมที่จะกล่าวสรรเสริญอัลลอฮ์พระผู้เป็นเจ้า พระผู้ทรงเมตตาในสิ่งที่ท่านได้รับบนโลกดุนยานี้นะครับ บรรดานักตัฟซีรกล่าวว่า นบีอัยยูบอะลัยฮิสสลามเป็นนบีในกลุ่มชาวโรมัน และท่านก็มีบุตรหลานและทรัพย์สมบัติมากมาย พระองค์อัลลอฮ์ทรงให้ทรัพย์สมบัติของเขาสูญสิ้นไป แต่ว่าท่านนบีอัยยูบก็ยังอดทนขันติ และพระองค์ก็ทรงให้บุตรหลานของท่านตาย พี่น้องครับ ท่านนบีอัยยูบก็ยังคงอดทนขันติ ซอบัตอยู่เสมอ และพระองค์ก็ทรงให้เขาได้รับการทดสอบอื่นๆ นั่นก็คือการเจ็บป่วย แม้แต่จะพยุงตัวขึ้นก็ยังไม่ไหว แต่ว่าท่านนบีอัยยูบอะลัยฮิสสลามก็ไม่หมดศรัทธาต่อพระองค์ ชนกลุ่มหนึ่งในหมู่พวกเขาผ่านมานะครับ ได้กล่าวว่าสิ่งที่ประสบกับเขาเช่นนี้ไม่ใช่อื่นใดเลย นอกจากเป็นบาปอันยิ่งใหญ่ ดังนั้นเขาจึงร้องเรียนขอดุอาต่ออัลลอฮ์ พระองค์จึงทรงปลดเปลื้องความทุกข์ของเขา มีรายงานจากอับดุลลอฮ์อิบนิมัสอูดซึ่งเป็นซอฮาบะห์ท่านหนึ่งในยุคสมัยของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าลูกของเขาสิบสี่คนตายหมดเป็นบุตรชายเจ็ดคนและบุตรหญิงเจ็ดคนเมื่อนบีอัยยูบหายจากการเจ็บป่วยอยู่ในสภาพที่แข็งแรงแล้วภรรยาของเขาได้คลอดบุตรซึ่งเกิดจากเขาอีกสิบสี่คนอันเป็นบุตรชายเจ็ดคนและเป็นบุตรหญิงอีกเจ็ดคน มีรายงานกล่าวว่าท่านนบีอัยยูบได้รับเคราะห์กรรมเป็นเวลาถึงสิบแปดปีวันหนึ่งภรรยาของเขากล่าวกับเขาว่าหากท่านขอดุอาต่ออัลลอฮ์เพื่อปลดเปลื้องความทุกข์ร้อนของเราให้หมดสิ้นไปเสียทีจะได้ไหมท่านนบีอัยยูบกล่าวกับภรรยาว่าเรามีชีวิตอยู่อย่างมีความสุขกี่ปีภรรยาได้ตอบว่าแปดสิบปีท่านนบีอัยยูบจึงถามกับภรรยาว่าแล้วฉันล้มป่วยมากี่ปีภรรยาตอบว่าสิบแปดปีท่านนบีอัยยูบกล่าวกับภรรยาว่าฉันละอายต่ออัลลอฮ์ที่จะขอต่อพระองค์เพราะฉันได้มีชีวิตอยู่ในความทุกข์ไม่เท่ากับที่ได้มีชีวิตอยู่ในความสุข เรื่องราวของท่านจะเป็นอุทาหรณ์ให้แก่ชนรุ่นหลังจวบจนกระทั่งถึงวันพิพากษาในท้ายที่สุดนะครับเรื่องราวของท่านนบีอัยยูบอะลัยฮิสสลามอาการเจ็บป่วยของท่านก็ได้หายเป็นปลิดทิ้งบรรดาลูกๆของท่านที่ได้สูญเสียไปก็ได้กลับคืนมาส่วนทรัพย์สินทรัพย์สมบัติมากมายที่ท่านเคยสูญเสียไปบัดนี้พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้ทรงเมตตาประทานสิ่งที่ดียิ่งกว่าให้แก่ท่านนบีอัยยูบอะลัยฮิสสลามหลายคนนะครับที่ บางครั้งเนี่ยรู้สึกสิ้นหวัง รู้สึกว่าตัวเองทำอะไรไม่เคยบรรลุเป้าหมาย บางคนละหมาดก่อนที่จะไปทำการสอบ แต่ปรากฏว่าสอบไม่ผ่าน เขาทำอย่างไรครับ เขาก็หันหน้าไปพึ่งสิ่งต่างๆ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อื่นๆ โอ้พี่น้องครับ ถือเป็นข้อห้าม ถือเป็นชิริก ขอให้ท่านรำลึกไว้เสมอว่าทุกๆความผิดพลาด ทุกๆความล้มเหลวในชีวิต นี่คือบททดสอบจากพระองค์อัลลอฮ์ และแน่นอนครับ หากเราผ่านพ้นไปได้ สิ่งดีๆก็จะตามมา อย่างเช่นเรื่องราวของท่านนบีอัยยูบ อะลัยฮิสสลาม แม้ว่าท่านจะสูญสิ้นไปทุกอย่าง จนแทบจะไม่เหลือสิ่งใดเลย แต่ท่านเหลือหัวใจที่มีศรัทธาต่ออัลลอฮ์ ไม่เคยหันเหไปทางอื่น นี่แหละครับ คือบททดสอบของผู้ศรัทธา และนี่ก็คือเรื่องราวของท่านนบีอัยยูบ อะลัยฮิสสลามนะครับ ซึ่งเป็นนบีท่านหนึ่งที่ให้บทเรียนแก่พวกเราเนี่ยอย่างมากมายเลยนะครับ หากเราศึกษาเรื่องราวของท่าน และแน่นอนครับ หากส่วนไหนมีข้อผิดพลาดประการใด ก็ผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อน อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์